อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ ที่แม่จ๋าซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะแล้วก็ เพิ่งได้เปลี่ยนกระถางมื้อนี้นะคะ เพราะว่ามีแดดเนาะจักหน่อยฝนก็น่าจะตกนะคะ นี่ แล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะตกคือกันนะคะ เห็นว่าพายุเข้าเนาะ มื้อเช้าน้องอเล็กไปโรงเรียนกลับมาแล้วเล่นอยู่ตรงนู้นอเล็กครับ ฮัลโหล ไปซอยหยังบ่ตามหัว อันนี้ก็แม่จ๋าเปลี่ยนกระถางใส่ดินแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เป็นดอกไม้สีม่วงสีชมพูอย่างต่างๆนานาแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้เปลี่ยนนะคะนี่ เดี๋ยวแม่จ๋า นั่งพัก จิบน้ำขิงร้อนๆก่อนเพราะว่าอาการบ่ดีเลยมื้อนี้แต่ว่าเห็นว่ามีแดดนะคะ ก็เลยแบบ มาคอยเฮ็ดคอยหยังงอกๆแงกๆไปนะคะ อย่างน้อยๆก็แบบให้ถูกแสงแดดแน่จะได้หายใจโล่งๆเนาะแล้วก็แบบจิบน้ำขิงน้ำหยังร้อนๆอุ่นๆไปนำนะคะ แล้วก็นั่งซังน้ำมูกน้ำหยังไปนำแล้วก็แม่จ๋าบ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งนะคะมื้อนี้เพราะว่า บ่โอเคเลยค่ะบ่สะดวกเลยนะคะมื้อนี้ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วแม่จ๋าก็คิดว่าจะตั้งไว้ในสวนนี่แหละนะคะ หาที่ตั้งแต่ว่าก็ต้องลบโต๊ะทากนะคะ เพราะว่าโต๊ะทากเขาชอบมากินนะคะ มากินดอกไม้ดอกหยังเนาะต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้ตัวทากอาละวาดมากๆเลยนะคะ ตักได้ไหม ได้เยอะเลยเหรอ โอเค ถือมาดีๆ Good boy ใส่งานได้แล้ว รดเบาๆนะลูกรดเบาๆนะ เอารดเลยเบาๆเบาๆพอแล้ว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 เออรดให้หมดทุกอัน เออ เบาๆเบาๆเบาๆตรงนู้นด้วย ตรงนู้นด้วย ทุกอัน เออ ตรงนู้นด้วย เอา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 เบาๆอันนี้ อือฮึ อันนี้ไม่ต้องรดนะมาม่ายังไม่ปลูกอันเนี้ย อันนี้ไม่ต้องรดแต่ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นด้วย สีม่วง
มังมอง
ม่วงม่วง
มังมองที่นี่
นะไม่ใช่มะม่วง สีม่วง <coughs> เขาบอกมะม่วงกินได้ไหมไม่ใช่มะม่วง สีม่วง พอแล้ว โอเค แล้วก็เอาไปรดกระเทียมตรงนู้นรดกระเทียมกับหอมกับผักตรงนู้นไป ตรงนู้นไปรดผักตรงนู้นไป กระเทียมตรงนู้นไป พอแล้ว
This one.
อือฮึนู่นนู่นรดกระเทียมตรงนู้น
กระเทียม
อือฮะ
รถ
พอแล้วกินนุกตรงกระเทียมตรงนู้นเลยเอาไปไปไป พอมันกินน้ำเยอะ เดี๋ยวมันจะท้องแตกพอแล้ว เอาเอาไปรดกระเทียมข้างหลังหนูเออนั่นแหละ กระเทียมงามไหมมีตัวใหญ่เปล่า โอ้ super good boy Genug. Danke. โอ้ยโอ้ยแตกหมดบัวหดน้ำมามา ไปไหนอีกอ่ะ เข้าไปในบ้านไปพักผ่อนในบ้านก่อนเด้อค่อยมาใหม่นะ ป๊าป๊าอยู่ในบ้านเคลียร์งานอยู่นะคะ ในส่วนของไม้ดอกนะคะแม่จ๋าก็เอาลงในกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าที่นี่แม่จ๋าจะเอาไว้ในกระถางในแปลงผักแบบนี้ก่อนเพราะว่า รอให้เขาฟื้นตัวก่อนเดี๋ยวจังจะยับย้ายค่ะเขาไปไว้หม่องใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาโดนแดดเกินไปเขาจะเหี่ยวเขาอาจจะตายได้เนาะเพราะฉะนั้นเอาวางไว้ตรงนี้ก็จะดีนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นฮ่มแน่แดดแน่อย่างประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกระถางเก่ากระถางแตกนั่นแหละเก็บมาใส่นะคะ ส่วนทางนี้ก็ไม้ตรงนี้เขามักแดดอยู่เนาะแต่ว่าก็ต้องเอาไว้เขาแบบเป็นร่มร่ำไรก่อนนะคะ เอาไว้ในแบบร่มแน่แดดแน่นะคะให้เขาฟื้นตัวก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งเนาะ แม่จ๋าอาจจะ เคลหรือแคลนะคะผักกาดแบบ คะน้าใบหยิกนะคะแม่จ๋าอาจจะปล่อยให้เขาดอกนะคะ เพราะว่ากินบ่ทันเก็บแต่แขนงกินก็กินบ่ทันนะคะ แล้วก็คิดว่าจะปล่อยให้เขาดอกแล้วเก็บเอาเมล็ดพันธุ์เขาไว้ถ้าปลูกปีหน้าอาจจะเป็นไปได้ประมาณนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วคืออันเนี้ยคือถ้าปลูกแล้วเขาก็สามารถที่แบบขยายพันธุ์ง่ายมากๆโดยการที่จะใช้แขนงนะคะ <coughs> ขยายพันธุ์ง่ายมากๆโดยการใส่แขนงนะคะ นี่แขนงที่แบบเขายังบ่ทันได้ออกดอกจังซี้ นี่ เอาแขนงแบบนี้ไปปักลงดินได้เลยนะคะแล้วเขาก็สามารถแบบ เจริญเติบโตให้เราได้นะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะ ต้นที่เขาสูงนะคะเขาหยิกงอเนาะนี่ เขาสูงเขาหยิกงอแล้วก็เวลาป๊าป๊าตัดหญ้านะคะเขาจะแบบตัดยากมากๆเนาะนี่อย่างเช่นแบบนี้นะคะนี่ อันนี้คือตรงโคนเขานะคะ แม่จ๋าก็ตัดตรงปลายตรงหยังเขาออกนะคะแล้วแม่จ๋าก็เอามาชำแบบนี้นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่อันนี้คือกิ่งที่แม่จ๋าชำนะคะ อันนี้คือเขาติดแล้วนะคะสังเกตเบิ่ง คือเขาบ่เหี่ยวแล้วนะคะแล้วก็ใบเขาก็เริ่มร่นแล้วนะคะนี่ เห็นบ่ แม่จ๋าชำไปพร้อมที่แม่จ๋าปลูกดอกไม้ตรงนู้นนะคะ ชำมือเดียวกันนะคะแต่ว่าแม่จ๋าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเพราะว่าฝนตกเนาะแม่จ๋าก็เลยฟ้าวนะคะเขาฟื้นตัวแล้วเขาติดแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าพาเบิ่งนะคะนี่ แม่จ๋าตัดออกแล้วก็มาเสียบลงดินเลยนะคะแล้วก็ใบแบบนี้เขาก็จะร่วงหล่นนะคะนี่ นี่จังซี่นี่ก็ร่วงหล่นออกนะคะนี่ เต็มเลยนะคะนะ อันนี้คือเป็นวิธีการขยายกิ่งพันธุ์นะคะขยายผักเคลผักแคลนะคะ โดยการไม่ต้องใช้เมล็ดก็ได้นะคะ นี่ เนี่ยแบบนี้เขาเหี่ยวแล้วนะคะนี่เหี่ยวแล้วนี่ เด็ดออกนะคะนี่ ก็บ่ต้องเก็บไปทิ้งก็ให้เขาอยู่ในนี่เป็นปุ๋ย นี่เดี๋ยวเขาก็หล่นของเขาเองนะคะนี่ติดแล้วนะคะนี่เป็นกิ่งที่แม่จ๋าชำใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ติดหมดแล้วนะคะ เป็นอย่างที่ปลูกง่ายมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีม่วงเช่นกันนะคะ เนี่ย ที่เขาเป็นตอแบบนี้นะคะเขาจะต้นสูงแล้วก็เขาโน้มออกจากแปลงนะคะแล้วก็เวลาป้าตัดหญ้าตัดหยังก็คือแบบจะเครื่องเพิ่นเนาะเครื่องทางเพิ่นแม่จ๋าก็เลยหักมาเสียบนี่นะคะเสียบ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 ในแปลงแล้วก็เอาไปเสียบนำแนวดอกไม้ที่แม่จ๋าปลูกไว้นั่นก็แม่นคือกันนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่า ผู้ใดบ่อยากตัดนะคะ คือแบบเหตุผลที่แม่จ๋าตัดอีกอย่างหนึ่งคือแม่จ๋าบ่อยากให้เขาสูงนะคะ แม่จ๋าอยากได้แขนงเขานั่นล่ะก็เลยแบบนี้ เขาสามารถเอาแขนงเขาไปกินได้แล้วก็สามารถเด็ดเอาแขนงแบบนี้นะไปปลูกเลยนะคะปลูกได้เลยนะง่ายมากนะคะแล้วก็เป็นอย่างที่ง่ายติดง่ายมากนะคะเป็นอย่างที่น่าปลูกมากๆนะคะ แล้วก็ ผักแพรวเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดแม่จ๋ามีเมนูแม่จ๋าจะเด็ดออกแล้วก็เอาไปกินนะคะให้เขาได้แตกยอดเนาะเขาจะไม่ได้สูงแบบนี้นะคะ เด็ดยอดบ่อยๆนะคะเขาจะได้แตกกิ่งแตกพุ่มให้เฮาหลายๆแล้วก็เฮาสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ นี่ในส่วนผักแพรวที่แม่จ๋าหักออกมานะคะ แม่จ๋าก็เอามาชำไว้แนวๆนี่นี่ นี่ แม่นหมดนะคะนี่ ผักแพรวสีม่วงทั้งนั้นเลยนะคะ ฟื้นแล้วนะคะนี่ แต่อันนี้นะคะ แม่จ๋าเพิ่งยกเขาออกมาจากโฮมหลังจากที่แม่จ๋าชำไว้แล้วมันบ่ 2-3 มื้อนะคะแม่จ๋าสังเกตว่าเขาบ่มีสีม่วงนะคะเขาจะค่อนข้างจะเป็นสีเขียวแล้วซึ่งถ้าเขาอยากให้เขาเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะเขาต้องให้เขาอยู่ในแดดจัดนะคะอาจจะจัดแบบครึ่งมื้อก็ได้อย่างประมาณนี้เนาะ คือแบบไม้ประเภทนี้เนาะถ้าเกิดว่าเขาอยากให้เขาเป็นใบสีม่วงเข้มนะคะ เขาต้องให้เขาอยู่ในแดดนะคะ ถ้าอยู่ในฮ่ม เขาจะเปลี่ยนสีนะคะ ก็ประมาณนี้ไม้อันนี้คือแบบเขาจะเปลี่ยนแปลงตามสภาพแสงแดดนะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าบางคนปลูกอาจจะเป็นสีเขียวสีม่วงอ่อนสีม่วงเข้มนะคะอันนั้นคือขึ้นอยู่ที่ปัจจัยสภาพแวดล้อมของแสงแดดนะคะ ไม้อันนี้เป็นพุ่ม เขาติดแล้วนะคะนี่ที่แม่จ๋าเปลี่ยนกระถางให้เขามื้อนั้นแต่ว่าแม่จ๋าเอาลงจากก้อนบล็อกตรงนี้นะคะเพราะว่า โตทากเขาชอบมาอาศัยอยู่ใต้กระถางเพราะฉะนั้นแม่จ๋าก็ต้องเอาไปลงดินไว้แต่ว่าจริงๆแล้วแม่จ๋าก็บ่อยากเอาไว้ดอก เพราะว่าตัวทากเขาชอบมาอยู่ใต้กระถางนะคะแล้วก็เวลาเฮายกเฮาหยังเฮาก็เห็นเนาะย้านเนาะแต่ว่าแม่จ๋าคิดว่าให้เขาฟื้นโตจักนิดนะคะให้เขาอยู่นี่ไปแล้วก็ก่อนหน้าหนาวน่ะแม่จ๋าจะปลูกเขาไว้ในดินนะคะแม่จ๋าจะบ่เอาเข้าบ้านนี่คือเหตุผลเนาะที่แม่จ๋าอยากให้เขาอยู่ในฮ่มตรงนี้แล้วหลักเขาเป็นไม้ที่แบบชอบอยู่ในฮ่มแบบนี้แต่ต้นไม้ใหญ่บ่มีปัญหานะคะ นี่ อย่างต้นวาสนาเพิ่นก็บ่มักแดดนะคะแม่จ๋าก็ต้องเอามาไว้ในฮ่ม ให้เขาได้แบบเขาต้องบำรุงเขาก่อนจะฮอดหน้าหนาวปีหน้าหยังประมาณนี้เนาะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีๆนะคะ เห็นบางคนเขาว่ากินได้นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าบ่เคยกินเนาะแม่จ๋าย้ายออกมาจากหน้าบ้านนะคะ นี่ เนี่ย ซื่นแล้วนะคะนี่ บ่เหี่ยวบ่หยังเนาะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นผักชีลาวของแม่จ๋าเนาะที่แม่จ๋าหว่านไปมื้อนั้นนะคะ เขาเกิดให้แล้วเนาะก็ภาวนาว่าบ่ให้แมงให้หยังมากินนะคะ นี่นะคะ หวังว่าคงจะได้กินผักชีลาวนะคะ แต่ว่าบ่แน่ดอกเพราะว่าเขาจะมีแมงชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในดินนะคะ เขาชอบมากินผักนะคะ กำจัดยากคือกันนะคะแมลงแบบนี้เนาะ ส่วนตรงนี้แม่จ๋าคิดว่าน่าจะเป็นพริกนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแบบ ผักชีผักกาดแล้วก็อาจจะเป็นผักเสี้ยนไทยเฮานะคะนี่ ที่เขาเกิดอยู่ตรงนี้นี่ ก็มารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นหยังแน่ อันนี้ผักชีของแม่จ๋าดอกแล้ว เก็บไว้ถ้า เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะคะ เดี๋ยวบ่ตัดเขานะคะ กินบ่ทันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ ผักสลัดผักหยังของเฮาเนาะ แต่ว่าพลูคาวกระถางนี่แม่จ๋าคิดว่า ปีนี้แม่จ๋าจะเอาออกนะคะ เอาเขาไปปลูกลงดินลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าเขาลงดินแล้วเขาบ่ตายนะคะ แล้วก็เขาจะสามารถมาใหม่หลังจาก หิมะหมดไปนี่แบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดแม่จ๋าก็ห่วงเขาเนาะปลูกแล้วก็ยกเข้าบ้านนะคะ แต่ว่ามีปีนี้แม่จ๋าบ่ได้ยกเข้าบ้านเนาะ แต่ว่า ให้เขาอยู่ในดินน่าจะดีกว่าได้รับสารอาหารได้รับอิหยังแบบ ได้รับสารอาหารได้รับอิหยังจากธรรมชาติน่าจะดีกว่าที่อยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวจะหาหม่องลงก่อนนะคะนี่หาหม่องปลูกใหม่เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ ฟื้นแล้วนะคะนี่ มะนาวมะกรูดนะคะของแม่จ๋าเนาะ คิดว่าเขาน่าจะฟื้นแล้วเขาแตกยอดให้แม่จ๋าแล้วนะคะ นี่ มียอดมีหยังแตกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ามะเขือเทศเดี๋ยวแดดอ่อนๆแม่จ๋าจะเอาไปลงดินนะคะ ตอนนี้แดดร้อนอยู่เนาะ แต่ว่าแม่จ๋าเป็นห่วงอันนี้ผักเกษตรของแม่จ๋านี่สิรอดบ่นี่แม่จ๋ารู้สึกว่าเหมือนเขาจะน็อกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านมาโดนแล้วอยู่ๆแม่จ๋ายกออกมามาเปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังเขาแล้วก็แบบเอาไว้ข้างนอกบ้านนะเขาอาจจะแบบปรับตัวบ่ทันนะคะก็เป็นทุกกระถางได้แบบนี้ แต่ว่าแม่จ๋าก็ภาวนาว่า ให้เขาแบบเพียงแค่พัดใบพัดหยังนะคะ นั่นล่ะ มันอาจจะตายดอกนี่เขาก็มาแล้วนะคะนี่ น่าจะได้อยู่เขาอาจจะพัดไปนะคะ แล้วก็ปรับตัวปรับสภาพนะคะ ดอกอันนี้ถอนออกก็ยังปลูกบ่ทันหมดเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปปลูกนะคะ หลายเติบอยู่แม่จ๋าคิดว่าจะปลูกใส่กระถางไว้นะคะ อันนี้เป็นบักนาวกับบักกูดที่แม่จ๋าเพาะเมล็ดเองนะคะ มื้อนี้แม่จ๋าก็เปลี่ยนดินเป็นกระถางให้เขาแล้วนะคะ นี่แหละเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปปลูกพลูคาวต่อค่ะ พลูคาวหรือคาวตองนะคะแม่จ๋าว่าจะปลูกตรงนี้นะคะนี่ ลองเบิ่งว่าเขาจะเป็นจั่งใดเพราะว่าตรงนี้เคยปลูกหยังแล้วก็บ่งามนะคะ เดี๋ยวจะลองปลูกพลูคาวเบิ่งค่ะ ก็ค่อนข้างจะลึกอยู่นะคะเนี่ย พลูคาว รากเขาก็เดินดีคักนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะค่อยๆแซะออกเอาไปปลูกเนาะ
ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะไม่เจ็บไม่จนมีความสุขกายสุขใจนะคะ ก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ